ล่าสุดเจ้าตัวก็ลงพื้นที่สุโขทัยค่ะ ไปให้กำลังใจนะคะ พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็พากำลังพลค่ะ ไปให้การช่วยเหลือในการที่เนี่ยบางคนน่ะเขาติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้ไง
เออ ไปไหนไม่ได้
เออ
แสดงว่าเครื่องบินไม่ขัดข้องแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋ออยู่อยู่สุโขทัยไม่ขัดข้องแต่แพร่ไปไม่ถึงเพราะ
เออ
ไปไม่ได้ตอนนั้น
ขัดข้องซะก่อนนะคะ สุโขทัยไปถึงคุณผู้ชม จุดแรกที่ไปก็คือรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำกันก่อนนะคะ กับผอ.ชลประชลประทานของสุโขทัยค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มทบสามสิบเก้า และก็กำชับสั่งการให้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ จากนั้นเดินทางไปหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงค่ะ น่าจะเป็นจุดเดียวกับที่นายกอิงจะลงวันนี้นะคะ แล้วก็พบปะพี่น้องประชาชน มอบถุงยังชีพ แล้วก็ลงเรือเพื่อเข้าเยี่ยมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นภาพนี้ค่ะ หลังจากฟังรายงานเสร็จก็ลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้านนะคะ ไปพร้อมกับทีมแพทย์ทหาร จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการมอบสิ่งของเยี่ยมผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะติดเตียงค่ะ เพราะผู้เฒ่าผู้แก่คนป่วยติดเตียงหลายท่าน
ไปไหนไม่ได้อะ
ออกมาไม่ได้นะคะ ก็นำทีมแพทย์ทหารเข้าไปค่ะ คุณสุทินบอกว่าเชื่อให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชน บอกว่าตอนนี้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันทั้งกลาโหม มหาดไทยกระทรวงเกษตร สาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกฝ่ายเลยรัฐบาลพร้อมสรรพกำลังเต็มที่นะคะ ในการช่วยเหลือเยียวยา ฟื้นฟู และก็พร้อมซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ก่อนเดินทางกลับเจ้าตัวให้กำลังใจหน่วยทหารที่เข้าพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และก็ขอบคุณในความเสียสละในการปฏิบัติภารกิจนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับคำที่ว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส โอ้โห ได้ยินประโยคสุดท้าย
โอ้ย
ไม่รู้เลยนะว่าที่ผ่านมาเป็นคุณครูสุทินเออถ้าฟังแบบนี้เป็นบิ๊กทินเต็มตัวแล้วนะคะอืม
อา อ่าก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะยังเก้าอี้เหนียวอยู่หรือเปล่านะฮะแต่บิ๊กทินไปแล้วสุโขทัยเมื่อวานนี้เดี๋ยววันนี้นายกอุ๊งอิ๊งไปพรุ่งนี้รองนายกคุณภูมิธรรมไปนะครับ